สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูวิธีการทำ น้ำตาลจากนะครับ น้ำตาลจากต้นจากนะครับ ก็เริ่มจากเนี่ยครับ ลูก อ่อนนะครับ เท่าลูกมะพร้าวครับทำการแกะ ตัดออกนะครับ ลอกเปลือกที่หุ้มก้านออกเนี่ยครับ ลูกประมาณนี้ครับเท่าๆลูกมะพร้าวครับ เริ่มปอกเปลือกออกเพื่อให้มัน รับแสง แล้วก็มันจะได้สังเคราะห์แสงนะครับ เป็นสีเขียวจะได้ไม่เสียนะครับ เนี่ยครับ ก็ทยอยโยก นิดๆนะครับ 2-3 วันครั้งว่างๆก็ โยกเล่น เดี๋ยว ลูกมันโตมันก็จะหนักจะโง้มลงเองนะครับ โง้มลงแบบนี้เองนะครับ พอมันโตแล้ว เนี่ยครับ พอโตก็จัดการนะครับ โทษทีนะครับ นี่ครับ เหยียบ วันละครั้งนะครับ เรื่อยๆเบาๆนะครับ ระวังหัก ตรงนี้มันจะเปราะหักนะครับ เบาๆนะครับ เหยียบ วันละครั้ง จนกว่า ลูกโตและแก่ ลูกโตและแก่กินได้นะครับ เนี่ยครับ ก้านมันจะเขียว มันจะไม่เหี่ยวนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ปาด พอลูกกินได้ก็ปาดนะครับ น้ำหวานมันจะหยดออกมานะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ แต่ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ส่วนการปาดนะครับ กว่าจะหมดนี่ก็หลายเดือนนะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมซะก่อนดูครับ ยาวเป็นเมตรนะครับ ได้นานนะครับ จะทำเป็นน้ำหวานไว้ดื่ม แก้กระหาย หรือ ทำเป็นตวากหรือน้ำส้มนะครับ เอาไปหมักไว้ให้เป็นน้ำส้ม ไว้ใช้แกงได้นะครับ โอเคนะครับ พบกับ เคล็ดลับดีๆของน้องกบนะครับ การทำน้ำหวานจากนะครับ ครับ สวัสดีครับ